อ้าว Deadpool ก็เป็นหนังที่คนพูดถึงเยอะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่อง Hugh Jackman จะมากลับมาเป็นวูล์ฟเวอรีนแกก็เป็นข่าวเรื่องแกไปฟิตร่างกายไปนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่า เรื่องราวมันจะไปทางไหนเนี่ยเอออันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะว่า Deadpool ตอนจบ Deadpool หนึ่งอ่ะมันยังมีการเหมือนกับ ทิ้งตะกอนให้เราพอรู้ว่าสองจะไปต่อตรงไหน แต่ Deadpool สองอ่ะโอ้มันจบแบบ มันได้เครื่องที่มันเดินทางแบบไปนู่นไปนี่ได้นั่นนะครับ ว่ามันดูต่อละต่อยากนะมันจะเละไหมเนี่ยถ้าไปต่อแล้วมันจะเล่าเรื่อง Deadpool ที่ยังคงมีความสามารถอันนั้นไหมถ้ายังมีความสามารถอันนั้นจะไปยังไงเหรอมันดูจะ แหมเสี่ยงจะมั่วมากเลยอะวันนี้มีข้อสรุปอันนึงที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Deadpool ภาคที่สามครับ ข้อสรุปอันนี้เนี่ยผมไม่เรียกข้อสรุปดีกว่าผมเรียกว่าเป็นทฤษฎีใหม่ดีกว่าอ่าทฤษฎีใหม่ของ Deadpool อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามีนักแสดงคนหนึ่งครับปรากฏตัวที่กองถ่ายหนังเรื่อง Deadpool ภาคที่สาม คือ Ryan Reynolds โผล่ไปไม่น่าแปลกใจมันพระเอกยังไงก็ต้องไป Hugh Jackman โผล่ไปไม่เซอร์ไพรส์แล้วคุณประกาศมาแล้วนี่ว่า Hugh Jackman จะกลับมาเล่นเป็นวูล์ฟเวอรีนหรือว่าโลแกน แต่ มีโอเว่นวิลสันโผล่ไปครับ โอเว่นวิลสันโผล่ไปแล้วมันยังไงเหรอ โอเว่นวิลสันโผล่ไปแล้วมันยังไงครับเพราะว่าโอเว่นวิลสัน ไม่ได้โผล่มาที่เบ Deadpool เป็นครั้งแรกใน Marvel Cinematic Universe ตัวโอเว่นวิลสันมีบทอยู่ในจักรวาล Marvel อยู่แล้วในบทตัวละครที่ชื่อว่ามอร์เบียส เป็นหนึ่งในทีมของ ที วี เอ Time Variance Authority คนที่เป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานกำกับดูแล มิติคู่ขนานหรือว่าพหุจักรวาลที่เปิดตัวในซีรีส์โลกิดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้า Deadpool สาม เอาตัวละครมอร์เบียสมาใส่แสดงว่า Deadpool สาม น่าจะเล่าเรื่องราวโดยมี Time Variance Authority หรือว่า ที วี เอ เกี่ยวข้องด้วย คนเขาก็เลยเดาเพิ่มครับว่าอ่าดังนั้นเป็นไปได้ว่า Deadpool สาม น่าจะเล่าเรื่องต่อจาก Deadpool สอง ที่มันได้อุปกรณ์เดินทางข้ามเวลาแล้วก็ข้ามไทม์ไลน์ได้มา มันเห็นมันเดินทางไปยิงกระบาลไอ้ Ryan Reynolds ที่กำลังอ่านบทไอ้ Green Lantern อยู่วิ่งวิ่งไปยิงกระบาลไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้อะไร Subject X ใน Wolverine ที่ Hugh Jackman กำลังจะสู้ด้วยมั่วตัวไปหมดแล้วครับ อ่ะต่ออันนั้นเลย เมื่อ Deadpool ทำมั่วซั่วแบบนั้นด้วยอุปกรณ์ที่ตัวเองได้มาจาก Cable Time Variance Authority จึงจำเป็นต้องมามีบทบาทในการ หยุดความมั่วซั่วของ Deadpool ครับนั่นเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นครับตามมาด้วยอะไร พอทฤษฎีที่บอกว่า Deadpool น่าจะเล่นเรื่องของการเดินทางข้ามพหุจักรวาล และมี Time Variance Authority มาพยายามยับยั้งการเดินทางข้ามพหุจักรวาลของ Deadpool มันก็เลยไปสอดคล้องและสนับสนุนกับทฤษฎีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ พอหลังจากมีการประกาศว่าฮิว แจ็คแมนจะกลับมารับบทเป็นโลแกนหรือว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ย มันก็มีข่าวลือตามมาอีกมากมายครับ ซึ่งสุดท้ายณวันนี้พอมีการประกาศว่า Deadpool สาม จะมีเรื่องของมหุจักรวาลเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างจริงจังเนี่ย ทฤษฎีนี้มันก็เลยฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับว่า หรือเราจะได้เห็นแกมบิตที่แสดงโดยเชนนิงเททัม เพราะว่าอะไร เพราะมาเวลเคยทำแบบนี้ มาเวลเคยเอาตัวที่เป็นข่าวลือ เขาอยากให้เป็นแฟนๆฝันถึงเหลือเกิน แล้วก็มีการพูดถึงกันในหน้าสื่อ มีการทำ fan art เยอะแยะไปหมด ว่าอยากให้จอห์นคราซินสกี้มาเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติก ด็อกเตอร์ริดริชาร์ด กลายเป็นจริงในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือกระทั่ง Superman Surprise ที่ปรากฏตัวมาใน The Flash นั่นก็เป็นข่าวลือเป็นแบบ โอ้หนังทำให้ไวรัลนั้นกลายเป็นจริงขึ้นจนได้ เช่นเดียวฉันใดฉันนั้น ข่าวลือที่เคยบอกว่าแชนนิงทาทัมจะรับบทเป็นแกมบิตเคยเปิดตัวไปแล้วด้วยนะครับ เคยไปเปิดตัว บนเวทีคอมิกคอน ตอนนั้นอยู่กับพวก X-Men แล้วหนังก็ไม่ได้สร้าง ไอ้แชนนิงทาทัมดันไม่สำเร็จ ก็เลยมีข่าวว่าเราอาจจะได้เห็นแชนนิงทาทัมในชุดแกมบิต โผล่มาในหนัง Deadpool สาม เพราะมันเดินทางข้ามพหุจักรวาลได้ แล้วก็จะไม่จบแค่แกมบิตครับ จะมี Daredevil โผล่มาด้วย ทั้ง Daredevil ซีรีส์ Daredevil ตอนแก่ และ Daredevil ของ Ben Affleck การที่ Time Variance Authority เข้ามามีบทบาทใน Deadpool สาม เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันกลับไปสนับสนุนทฤษฎีนี้ครับ แต่ เหนือสิ่งอื่นใด การเดินทางข้ามเวลาของ Deadpool อ่ะหรือว่าการเดินทางข้ามไทม์ไลน์ของ Deadpool ที่ปรากฏใน Deadpool ภาคที่สองเนี่ย เราต้องยอมรับว่าท่าทีมันไม่ได้จริงจังเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นใน Doctor Strange หรือว่า เกิดขึ้นใน Spider-Man No Way Home นะครับ มันเป็นการเดินทางด้วยอุปกรณ์ที่เหมือนแกทำเล่นๆนะครับ เหมือนมั่วซั่วไปอย่างนั้นนะไม่ได้กะเอาจริงเอาจังอะไรกับมันอ่ะ อันนั้นน่ะจะถูกเอามาดัดให้มาอ๋อเราทำมันจริงจังแล้วก็เล่ามันไปแบบจริงจังแล้วกัน หรือ Deadpool ก็ยังคงจะมั่วๆซั่วๆแบบนั้นจนแทบจะกลายเป็น Scary Movie อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ รอดูในหนังเต็มๆก็แล้วกัน แต่ว่านี่เป็นทฤษฎีล่าสุดที่เกี่ยวกับ Deadpool ภาคที่สาม ว่าหนังมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้หรือไม่คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ และนี่คือทฤษฎีทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Deadpool สาม ที่ผมจีน Viewfinder หยิบมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังครับ ไปต่อที่เรื่องเรื่อง Deadpool กับการเดินทางข้ามพหุจักรวาล จะเป็นเรื่องทีเล่นทีจริง อันนี้ต้องรอดูในหนัง แต่เรื่องที่กำลังจะเล่านี้ โอ้ อันนี้ของจริงครับ ถ้าไม่ดีซะแล้วครับสำหรับ Kang the Conqueror คุณโจนาธานเมเจอร์ ที่มีข่าวไม่ดี ผมย้อนแบบนี้ โจนาธานเมเจอร์เนี่ยมีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องทำร้ายร่างกาย แฟน แล้วตัวผู้หญิงเนี่ยก็ไปแจ้งความ ไอ้โจนาธานเมเจอร์โดนจับไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เลยกลายเป็นกรณีเรื่องนักแสดง Marvel Cinematic Universe ทำร้ายร่างกายผู้หญิง ตอนแรกที่ข่าวเริ่มมาย้อนกันอีกสักหนึ่งที ทางทนายก็บอกว่ามิสเตอร์เมเจอร์เป็นเหยื่อเรื่องนี้เนี่ย แกโดนแกเป็นคนโดนกระทำด้วยซ้ำไป ตัวแกเองไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก แล้วก็คงไม่มีอะไรหรอก คงเป็นเรื่องเล่นๆ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นโจนาธานเมเจอร์โดนถอดออกจากงานเยอะแยะไปหมดเลยครับ โปรเจกต์ที่กำลังจะทำก็ถอดนักแสดงออก โฆษณาที่กำลังจะฉายก็หยุดเผยแพร่ไปซะอย่างนั้นเลย มันก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ หรือไอ้เรื่องโจนาธานเมเจอร์ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงมันจะมีมูล จนกระทั่งล่าสุดเมื่อประมาณช่วงต้นสัปดาห์ครับ นิตยสาร Rolling Stone มีการลงบทความบทความหนึ่ง เป็นบทความที่รายงานเรื่องราวที่เกี่ยวกับโจนาธานเมเจอร์ ตั้งแต่สมัยที่แกยังเรียนการแสดงอยู่ที่ Yale School of Drama คนที่อยู่ในรุ่นเดียวกันหลายๆคนนะครับ ไม่มีการระบุชื่อแหล่งข่าวอย่างชัดเจนนะ แต่ตัวบทความเนี่ยมีการสรุปภาพรวมว่า เหตุการณ์การใช้ความรุนแรงต่อเพศตรงข้าม ใช้ความรุนแรงต่อเพื่อนร่วมงาน ที่เกิดขึ้นเป็นข่าวและกำลังมีการพิจารณาคดีกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกที่โจนาธานเมเจอร์ทำครับ มีการพยายามยืนยันจากทางอดีตคนที่เคยร่วมงานกับโจนาธานเมเจอร์ บอกว่าสมัยที่แกยังเรียนอยู่ แกก็มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและทำให้เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมการแสดงหลายๆคน รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะทำงานด้วย มีคนออกมากล่าวอ้างว่าตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว โจนาธานเมเจอร์เนี่ยดูมีปัญหาด้านเขาเรียก mental health ปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ตัวเอง พอมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันลงในสื่อใหญ่อย่าง Rolling Stone เนี่ย โอ้ เป็นเรื่องครับ มันก็เลยกลายเป็นแรงเหวี่ยงของน้ำหนักประเด็นเรื่องการทำร้ายร่างกายของโจนาธานเมเจอร์ก็เลยกลับมาดูมีน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง พอบทความที่ถูกเผยแพร่เนี่ย ทันทีทางทนายความทีมทนายความของโจนาธานเมเจอร์นะครับ ก็ออกมาให้ข่าวทันที ว่าไม่ว่าจะคนรักเก่าอดีตคนรักหรือว่าอดีตเพื่อนร่วมงานของโจนาธานเมเจอร์ ที่ กล่าวหาแกเรื่องนี้เนี่ย โดยรวมแล้วไม่เป็นความจริง ก็มีการถามกันต่อครับว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องที่เขาว่ากันมาเนี่ยคือฝั่งนั้นโกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างนี้เหรอ ทางทีมทนายก็พยายามตอบในทำนองที่ว่าไม่ใช่เขาไม่ได้โกหกหรอกแต่ เอาแบบนี้ ถ้าใครเคยทำงานกับมิสเตอร์เมเจอร์นะ ทุกคนจะทราบดี ว่ามิสเตอร์เมเจอร์เนี่ย แก เป็นคนที่เป็นนักแสดงที่แสดงด้วยการแสดงวิธีแบบ method acting การแสดงแบบกลายเป็นตัวละครตัวนั้นน่ะคุณเข้าใจการแสดงนี้ไหม คือโจนาธานเมเจอร์ใช้ method acting ในการทำงานไม่ว่าจะการแสดงในโปรเจกต์ที่อยู่กับโรงเรียน Yale School of Drama หรือว่างานแสดงในฮอลลีวูดหลังจากนั้นแกเป็น method actor ดังนั้นมันก็ มันก็เป็นความเข้าใจผิดแหละสำหรับหลายๆคนที่ร่วมงานกับแกเมื่อกับ method actor เนี่ยและแกต้องแสดงเป็นคนที่มีอารมณ์ก้าวร้าวไม่มั่นคงทางอารมณ์ดูมีปัญหาทางสุขภาพจิตเนี่ย การใช้เทคนิคการแสดงที่เรียกว่า method actor เนี่ย method acting เนี่ยมันก็ทำให้หลายคนอาจจะเข้าใจ มิสเตอร์ Major ผิดไปได้ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจธรรมชาติการทำงานของ มิสเตอร์ Major นะครับ ถ้าใครเข้าใจธรรมชาติการทำงานของ มิสเตอร์ Major ในฐานะ method actor เนี่ย ก็จะเข้าใจดีว่าไอ้ที่ทุกคนบอกว่าแกควบคุมอารมณ์ไม่ได้ใช้ความรุนแรงอะไรพวกเนี้ย ไม่มีมูลความเป็นจริงเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเผยแพร่ออกมาทาง Rolling Stone จริงเท็จแค่ไหนไม่มีใครไม่มีใครรู้ความจริงครับ ฟังหูเอาไว้อีกหูแล้วกัน ส่วนเรื่องคดีความที่แกมีปัญหาทำร้ายร่างกายอดีตคนรักเนี่ยที่มีการขึ้นลงขึ้นศาลติดจะติดคุกกันอยู่นั่นน่ะ ที่เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดเนี่ยอันนี้ต้องรอทางตำรวจครับอ่ารอทางตำรวจ แล้วก็ทางศาลเขาเป็นคนพิจารณานะครับแต่ ถ้าให้ผมว่านะผมไม่สรุปทั้งสิ้นว่าโจนาธานเมเจอร์ผิดหรือถูกหรือทำร้ายร่างกายใช้ความรุนแรงเราไม่มีข้อมูลครับเราไม่มีสิทธิ์ไป อินแล้วก็ไปว่าแกเรื่องนี้ แต่ข่าวที่ออกมาถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่า อนาคตของโจนาธานเมเจอร์ใน Marvel Cinematic Universe น่าจะดูไม่ค่อยดีแล้วครับ เอ่อเอ่อทาง Marvel Studio เองก็คงต้องตัดสินใจใหม่นะครับว่าจะเอายังไงกับตัวละครคังเพราะว่าแคงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นตัวละครสำคัญของเฟสเฟสหน้าด้วย ก็คงต้องมารื้อสร้างกันใหม่นะครับ อันนี้จะถึงบทสรุปอย่างชัดเจนจริงๆจังๆแล้วเราจะเห็นรอยทางว่า Marvel จะเอายังไงกับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าดูโลกิซีซั่นสอง ว่าแกถูกตัดบททิ้งไปไหมทำให้ตายไปเลยไหมจบๆมึงออกไปจากอันนี้ซะเออจะได้จบๆเออเราจะได้รู้กันตรงนั้นนะครับและนี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับโจนาธานเมเจอร์ล่าสุดครับ